เฮ้ย ทำอะไรกัน อย่าบอกนะว่าพวกเธอ
โอ้ไททันทำไมดูแข็งแรงจังเลยอ่ะ อุ้ยดูดิเตะแรงมาก
หรือว่าจะขอเป็นแฟน
มันนี่
ฮะ อะไรอ่ะไม่อยู่ก็แบบแรงรุนแรงขึ้นมา เรื่องอะไรเหรอแต่เพิ่งกลับมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้ปะอยากรู้ว่า ฮะอุ้ย
ได้ถ้าเป็นแบบนี้ พรุ่งนี้ฉันเอาคืน
แน่เอาอะไรคืนเอาคืนอะไรพีทพีทพีทฮัลโหลแพร
ฮัลโหล
ทำไมวันนี้แม่ไม่มาโรงเรียนอะ
เราไม่อยากเจอใครอ่ะไม่อยากเจอเพื่อนไม่อยากเจอครูไม่อยากเจอใครทั้งนั้นนั่นแหละ
เกี่ยวกับแพร แล้วก็ไตตัน
เฮ้ยสองคนนั้นพูดอะไรเกี่ยวกับไตตันนะ ได้ยินไม่ค่อยชัดเลย โอ๊ยนี่อย่าบอกนะว่าเธอก็ชอบไตตัน
ฮะตอบมาสิบ้าเหรอเราไม่ได้ชอบไตตัน
เออใครจะไปชอบไตตันหรือว่าพวกเธออยากโดนตกแทน
หรือว่าเราอาจจะหวั่นไหวเพราะพีทแล้วเนี่ย
งั้นแสดงว่าพีทอะกำลังทำคะแนนกับไตตันอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว
ตัน มีอะไรเหรอ
ทำอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย
เบาๆตัน
อย่าบอกนะว่า สองคนนี้ อะไรกันเนี่ย โอ้ สบกันด้วย ต้องจับตาดู
โอ้โห
ตันนั่นไงตันนั่นน่ะ
อ๋อโอเคได้ละ เฮ้ย
เฮ้ยไตตันระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะไตตัน รุด
อย่าบอกนะว่ากลางวันแสกๆเลยเหรอ สองคนนี้ต้องใช่แน่เลยอะ
เฮ้ย ทำอะไรกัน อย่าบอกนะว่าพวกเธอ โดดเรียนมาเล่นบอลใช่เรื่องที่ไหนเนี่ย ไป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 
สวัสดีครับ
เผลอไม่ได้ชอบโดดเรียนมาเล่นบอลนี่ทำไมเดินนะผมพลาดช็อตนี้เลยแหละ
ไม่ไม่ ไม่
สองคนนั้นทำอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นแต่ ไตตันก็ส่งจดหมายรักมาให้เรานี่นา
ในหัวใจเรามีแค่เธอคนเดียวนะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยหรือว่า รุดมันต้องอ่อยไตตันแน่ๆเลยเฮ้ยอย่างกับซีรีส์วายเลยอ่ะ อย่างนี้ไม่ได้การแหละเราจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นตามไปดูสองคนนั้นดีกว่า ดูสินางรุดจิกสายตาอ่อยสักขนาดนั้น ตามไปดูหน่อยดีกว่า
โอ้ไตตันทำไมดูแข็งแรงจังเลยอ่ะอุ้ยดูดิเตะแรงมาก
เราอะแข็งแรงอยู่แล้วว่างๆเราสอนให้ไหมล่ะ
เข้าไปแหละเข้าไปสองคนด้วยอ่ะ เฮ้ย พวกทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ยินเลยไปดีกว่า
นี่ก็5:30แล้วกลับบ้านก่อนนะ
กลับดีๆนะ
แต่ว่าคือ
คืออะไรหรอ
เราจะขอ
ขออะไรหรอ
หรือว่าจะขอเป็นแฟน
เราขอรบกวนคืนได้ไหมอ่ะ ไว้เจอพรุ่งนี้นะ
บ๊ายบาย โธ่ นึกว่าจะขอเป็นแฟน ถึงไตตันไม่ขอเราเป็นแฟนก็ ไม่เป็นไรอย่างน้อยอ่ะฉันก็ได้คะแนนนำจากพีทไปตั้งเยอะส่วนแพนเหรอ ก็ตกกระป๋องไป วันนี้มีความสุขที่สุดเลยอะ ฟินมาก กลับบ้านดีกว่า
ไปถามบัวดีกว่า
โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย ไม่ได้มาโรงเรียนแค่แป๊บเดียว เกิดเรื่องอะไรขึ้นเยอะแยะไม่รู้ โอ๊ย ไม่ได้การละ อย่างนี้มันต้องตามสืบ
นี่อะไร มันนี่
ฮะ โอ๊ย อะไรอ่ะไม่อยู่ก็แบบแรงรุนแรงขึ้นมา
เมื่อกี้ตอนที่เธออยู่ในห้องอ่ะเธอได้ยินรุดพูดว่าอะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจับใจความไม่ได้เลย แต่ได้ยินรุดพูดว่าแบบเหมือนจะพูดว่าไงนะ สมน้ำหน้าพีทสมน้ำหน้าแพร อะไรประมาณนี้ แล้วถามทำไมอ่ะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า เรื่องอะไรเหรอแต่เพิ่งกลับมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้ได้ปะอยากรู้อ่ะ ฮะอุ้ย
ได้ถ้าเป็นแบบนี้ พรุ่งนี้ฉันเอาคืนแน่
เอาอะไรคืนเอาคืนอะไรพีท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  อะไรวะเนี่ยได้คำตอบก็ไปเลย เราจะถามใครได้บ้างวะเนี่ย
ทำไงให้รุดไม่มาโรงเรียนนี้นะ เราจะได้ทำคะแนนกับไตตันโดยที่รุดไม่ต้องมาขัดขวาง อ๋อ คิดออกแล้ว
ฮัลโหลพีท
นี่ฉันมีข่าวที่จะมาบอกแกอะคือตอนเนี้ยเขารับนักแสดงซีรีส์ใน Netflix อยู่แกสนใจปะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่มันโอกาสทองเลยนะถ้าแกไม่ไปอ่ะนี่มันแบบพลาดมากเลยนะแก
จริงเหรอแก เนี่ยถ้าฉันไปนี่แกว่าฉันจะได้ไหมอ่ะ
ได้100%เลยแก แต่เขาจะคัดนักแสดงพรุ่งนี้แล้วนะแกต้องรีบแล้วนะ
ฮะพรุ่งนี้เลยเหรอแล้วพรุ่งนี้มีเรียนไม่ใช่เหรอ
แกก็ลาไปเลย ลาสักอาทิตย์นึงอะไม่เป็นไรเลย
ก็ได้เฮ้ย ฉันจะได้เป็นดาราแล้วแกตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันส่งรายละเอียดไปให้ละกัน
เดี๋ยวฉันไปซ้อมเซ็นลายเซ็นก่อนไปแล้ว
สุดท้าย แกก็หลงกลฉันจนได้
อาทิตย์หน้าต้องไปทำธุระอ๋อฝากแต่ตั้นลาครูดีกว่า
อ้าวเว้ยใครโทรมาเนี่ย อ้าวรุดเหรอโอ้ยฮัลโหลว่าไง
อาทิตย์นี้เราจะไปทำธุระคือฝากลาครูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้แล้วไปกี่วันน่ะ
ไปหลายวันอะ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวลาครูให้นะ
ว่าแต่ทำไมเสียงก้องจัง
เออเราอื้ออยู่อ่ะแค่นี้ก่อนนะ
อึกอยู่หรอ เออแค่นี้นะ คิดถึงนะแค่นี้แหละ
ฮะอะไรนะ เอา หู
รีบไปโรงเรียนเลยฝนตกฝนตกเนี่ยระวังระวัง
โอเค
โอ้ยฝนตกหนักมากเลยวันนี้
จริง เปียกหมดแล้วเนี่ยไม่ทันได้เข้าเรียนเลย
โอ้ย เออ
วิ่งขึ้นมาแพ้เปล่า
ไม่ใช่
พีช
แล้วแพ้ไปไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่าบอกว่าแพ้มา
พีชแพ้มาบ้านนี้
อ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ กล้ามาอีกเหรอโดนตบสักขนาดนั้นแต่ตัวเนี้ยแต่ตั้นชอบเรานะ ไม่จริงหรอก ไม่จริงจริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงบอกไม่จริง ก็จริงไง ก็บอกไม่จริงไงจริงไง จริงฉันบอกไม่จริงฉันบอกว่าบอกไม่จริงจริงไงก็บอกไม่จริง
เราไปห้องน้ำก่อนนะ
โอเค
ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับแพรแน่ๆเลยอ่ะงั้นโทรไปถามแพรดีกว่า ฮัลโหลแพร
ฮัลโหล
ทำไมวันนี้แม่ไม่มาโรงเรียนอ่ะ
เราไม่อยากเจอใครอ่ะไม่อยากเจอเพื่อนไม่อยากเจอครูไม่อยากเจอใครทั้งนั้นนั่นแหละ
ทำไมอะแพรเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ดิแต่ว่าเราก็ฝากลาครูด้วยแล้วกันนะ
มันต้องมีอะไรแน่เธอเล่ามาเลย
ไม่มีอะไร
อะ อะไรวะเนี่ย ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆอะ รู้ไหมจริง
อ๋อ ไปนานจัง
นี่ วันก่อนอะเธอไม่ได้มาโรงเรียนเหมือนเราใช่ปะ
ใช่ใช่ทำไมหรอ
เราว่ามันมีอะไรแปลกๆอะ
แปลกยังไงอะ
เราว่าน่าจะเกี่ยวกับแพร แล้วก็ไตตัน
เฮ้ยสองคนนั้นพูดอะไรเกี่ยวกับไตตันนะ ได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
เออดิ
มันก็ปกติหรือเปล่าสองคนนั้นอะ
แล้วก็ไม่อะ เฮ้ย เป็นไรอะพีทแอบฟังทำไม
ก็ไม่ได้แอบฟังสักหน่อยแค่อยากมาดูหนังสือเธอสีสวยดี
โกง ไม่เนียน
สนใจเลย
แล้วว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับพีทกับแพรแล้วก็ไตตันแน่เลยอะเราต้อง รอพีทให้ออกไปข้างนอกก่อนไม่งั้นพวกเราไม่ได้คุยกันแน่ พีชช่วยหาครูวาสนายัง
ยังไม่ได้ไปหาแล้วทำไมต้องไปอ่ะ
ก็ไปทำกับยานีกับครูวาสนาไง
เอ้าตอนไหนอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออแหละรีบไปเลยรีบไปหาครูวาสนาเดี๋ยวครูแกหักคะแนนนะ
เฮ้ยไปก็ได้
ไปละเราเข้าเรื่องดีกว่าแล้วได้ยินลุกพูดว่าสมหน้าพีชสมหน้าแพร เราก็เลยตกใจว่ามันเรื่องอะไรสักพักพีทก็พยายามถามเราเกี่ยวกับเรื่องแพรแล้วก็ไตตันอ่ะ เราว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่เลยแล้วก็พีทก็มาถามเราเกี่ยวกับเรื่องรุดแล้วอยู่ๆนางก็เหมือนแบบโกรธแล้วก็เดินออกไปเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าเจอเรื่องอะไรมา
หรือว่าพี่อาจจะชอบไตตัน
แล้วก็ รุดชอบไตตัน
ใช่ อาจจะไปได้นะ
งั้นเราถามไอ้ตันให้มันรู้เรื่องไปเลยดีกว่าปะ
โอเค
ว่าไอ้ตันชอบใครกันแน่ระหว่างพีท แพร
รุด
รุด
โอ๊ยนี่อย่าบอกนะว่าเธอก็ชอบไตตัน
ฮะตอบมาสิบ้าเหรอเราไม่ได้ชอบไตตัน
เออใครจะไปชอบไตตันหรือว่าพวกเธออยากโดนตกหรือแพ้